ตอนนี้ก็ได้รู้จักกับสมาชิกทั้งสามคนของทีมกาญจนบุรีไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหครบถ้วนเลยทั้งการพูดคุยเรื่องของการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมมาชิงเงินล้านอย่างไรบ้างงี้รู้หมดเลย
ใช่ครับ ฮะ เนี่ยครับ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 ผมใช่แล้วครับและตอนนี้นะครับถึงเวลา
เป็นอะไร
ที่เรานะฮะจะไปดูน้องอุ้มร้องเพลงกับวงของเธอแล้วแหละ
ไม่ธรรมดาจริงเพราะว่ากิ๊บกิ้วกับครูเบนซ์นี่เขาก็ไปแจมอีกแจมทุกงานกิ๊บกิ้วนี่เต้น
เออ ครูครูเบนซ์เก็ต
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
กิ๊บกิ้ว
อึ่งหลุดเนี่ย
เต้นทำไม
เต้นทำไม
ยุ่ง
ทำไมจะต้องขึ้นไป
เห็นเห็นนักร้องหล่อหน่อยไม่ได้ ขึ้นไป
ไอ้เคยเขาบอกว่าร้องหล่อใช่ไหม
อ่ะหล่อหล่อหล่อ
มีได้ข่าวมาเขาบอกว่านักร้องที่ร้องเพลงคู่กับคุณอุ้มเนี่ยน้องอุ้มเนี่ยหล่อมากนะ
นี่ หล่อหล่อมากถ้าหล่อขนาดไหนแล้วมันขนาดไหนอย่าไปดูไหมดูไหมเออ
เออ อ่าดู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 
ไปชมเลยครับ
ไปครับไปผิดหวังกันทั่วหน้าทั่วตาไปครับผม
ขอให้โชคดีนะมึงเอ้ย
อ่ะ
เออดังฝากไมค์เราก่อนไหม
นี่ขยับมา ขยับมา
เหลือที่นักร้องหนูบ้างดิ
มาเนี่ยมาเนี่ย มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
เออหนูอยากโชว์นักร้องหนูมากเลยเนี่ย
นี่ร้องกับนี่ร้องกับอิดร้องกับอิด
สภาพไม่น่าร้องเลย แวบเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจอีกคนนึงเต้นแอโรบิกอีกคนนึงเต้นหน้างานวัด
โดน
จะรีบไปก็มันไม่ดีไม่งาม
ไม่งาม
ดังเอาเลย ทำเป็นของ
เอาจริงเหรอ
ไปกระดูเอาจริงจนเธอต้องขอเบอร์เธอสองทางเลยอยากบอกจังเลยถึงวันให้รีบ
โทรหา
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ
รออื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
กำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
หัวใจ
หัวใจ
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
ลอง ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
นนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ
ฝากก็กับฉันนะหัวใจของเธอ
แลกเบอร์โทร
แลกเบอร์โทร
โอ้
โอ้ย
ย
บอกแล้วเราเต้นไม่เป็น
ใจคนขาดวิวหากเธอโดนซิวพอมีมือดีเข้าไป แรกๆคงจะไม่รู้ไม่อีกเมื่อไรเอาแต่โอ๊ย และดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ
จะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
เบอร์นี้จะได้ยิน ใจบอกว่า
แป๊บหนึ่งได้ไหม
ทำไมครับ
พี่หลบทางให้แดนเซอร์หนูมั่งดิ
เฮ้ยเรา
เออพี่เต้นพี่เต้นพี่ไม่รอแดนเซอร์หนูเลยอ่ะ
มานี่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  มานี่มานี่มานี่
เราเต้นไม่เป็นนะ
ถามจริง
อ่าไม่เป็นเดี๋ยว
จริง
จริงๆนักร้องชายหนูเต้นไม่เป็นนะพี่กิฟต์จริงๆนะ
คอยดู ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เต้น
เอาเอาข้างบนให้เขายืนไปเดี๋ยวเรายืนข้างล่างโอเค
อันนี้ฝากไมค์เราก็ได้
เออ
เออความสูงได้กันว่าที่จริงพี่กิฟต์มันน่ายืนบนเก้าอี้นะเนี่ยเออ
เออ โอ้ตายตายตายมีเคลียร์พื้นที่นะคะ
พอพอเปล่าพอเปล่า อันนี้คนเต้นไม่เป็นนะเนี่ย อิดเอาปะล่ะ อิดถามจริงอยู่บ้านก็เต้นหน้ากระจกเถอะ
แต่งหน้าใส่วิกนะจ๊ะ
อยู่อยู่บ้านติดขนตาใส่วิกด้วย
เขียนคิ้วอย่างนี้เลย
เลดี้กากาขอยบอกแม่นเลดี้ปาลา
พร้อมค่ะให้กำลังใจดูหน่อยนะคะ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โห
เฮ้เฮ้
อันนี้นักร้องเต้นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
ไม่เป็น
ไม่เป็นเลย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบฮัลโหล
จ๋า
ฮัลโหลอีแม่
อยู่ใส
อยู่ใสนี่อยู่ใส
ได้ดิปาราค่ะ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
โอ้ย
อีกรอบหนึ่งเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
โอ้ย
โอ้โห อันนี้อันนี้ทีมเรานะเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวขอขอแป๊บนึงได้ไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ขอบคุณพี่กิ๊บกริ้วเขาชื่อกิ๊บกริ้ว เวลาพูดกิ๊บกริ้ว
ริ้ว
กูดูเขาเต้นกูแล้วกูกริ้วมาก
ถามว่าเหนื่อยไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
สงสัยนิดนึง
อะไรสิ
ตอนแรกเบนขึ้นมาอย่างนี้เลย
คือเบนเข้ามา เบนเออเหมือนเต้นแอโรบิก
แมนมากพอข้างหลังมาอย่างนี้เลยจ้า
เออ
งง ก็งง
คือ เดี๋ยวก่อนดังคือเบนเต้นขนาดนี้มึงยังงงอีกเหรอ เออ
ไม่คืองงว่าเอ้ยทำไมตอนแรกแบบแม่นแม่ตอนหลังแบบ
เออ เออ
จ้
มันเป็นการแส
อืม
า
ก็วัดเอาใครเร็วกว่ากันดำกับเบน
ดง
บ้าบ้าบ้า
เออพี่กิฟพี่กิฟคะ
จ้ะ
น้องน้องหนูปลื้มพี่มากเลยพี่
ใครคะ
มือ percussion
เที่ยวไหมคะคืนนี้
เออพี่กิฟคำชวนชวนชวนมือ percussion เราไปเที่ยวพี่กรุณาดูหนังหน้ามันนิดนึงนะครับพี่
ค่ะ
พี่นี่อย่างกับนางฟ้ามันนี่อย่างกับปลาตีนเลยนะครับพี่
จริงเหรอนี่เขาชมว่าฉันเป็นนางฟ้าว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เออพี่สวยจริงๆเหมือนนางฟ้าเลยอ่ะ
พี่ก็ถ้าพี่ยืนคู่กับมันนะพี่สวย
นางฟ้าหรือเห็นนางฟ้า
เอาพี่กิฟอุ้มให้อีกเพลงหนึ่งให้พี่กิฟอีกเพลงหนึ่ง
นางฟ้าครับ
ไปบ้าง
เดี๋ยวจัดให้เลยแล้วกันนะจ๊ะ มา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 
แต่งตัวไม่น่าเต้นเลยนะ
ไม่อยากเต้นเลยอ่ะ
สิ่งที่ผู้ชายสมัยนี้อยู่ไหนก็ไม่ทราบไม่ว่าเรื่องจะเปิดจะเป็นคอนเซ็ปต์ผู้หญิงก็รับครับผู้หญิงเปิดเผยเนี่ยนะเดี๋ยวเนี่ยค่อยๆก็พูดมันเดี๋ยวเนี่ยผู้ชาย
จังหวะครับพี่จังหวะ
ไม่มี
เกี่ยวก็จะยำสิ่งกูครับเกี่ยวก็ต้องจงใจกูครับเชื่อจะมาช่วยอะไรรับเผื่อโอ้ตู้ตู้เกี่ยวก็จะยำสิ่งกูครับเกี่ยวก็ต้องจงใจกูครับเชื่อจะมาช่วยอะไรอะไรก็ตุ้ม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 
ขอดูเธอหน่อยฉันเองก็เปิดละ ใจที่ยังไม่เปิดออกอ๋ออ๋อ ขอใจเธอหน่อยฉันเองก็เปิดละแล้วเธอจะเปิดมาแล้วเธอจะเปิดมาแล้วเธอจะเปิดมา มันแน่นอกก็ยกออกให้แบกเอาไว้นะเหมือนสอนเด็กเต้นอ่ะ มันแน่นอก
ชอบ
ก็ยกออกเล่นใหญ่อย่างนี้แบบยังไงก็ยิ่งก็ชอบ
เฮ้
ฉันอยากจิ้มหน่อยเบบีถ้าไม่ฟังโอ้เซ็กซี่ฉันก็ทิ้งเลยเบบี
ชอบ
อันนี้สะบัดเบาๆหน่อยค่ะหิมะตกข้างหลังค่ะ
ยินหน่อยนะน้องคอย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 เปิดนิดนึงพอดีกว่าไหม
อ่อยด้วยอ่อยด้วย
นี่เธอนั้นน้องมันตื่นน้ำใจเธอ
มือเบสมีลูกแล้วค่ะ
เล่นหมดเห็นหมดเห็นที่ไรแล้วมันโอ้หลับตาก็อยากจะตู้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 เกิดก็ได้ยอมใจกูครับเยอะก็ต้องจงใจกูครับเสือจะมันแรงอะไรก็เผื่อโอ้ตู้ตู้เกิดก็ได้ยอมใจกูครับเยอะก็ต้องจงใจกูครับเสือจะมันแรงอะไรอะไรก็ตู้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 
เคย ขอดูเธอหน่อย
เฮ้ย
ฉันเองก็เปิดละใจก็ยังไม่เปิดออกอ๋ออ๋อขอใจเธอหน่อยฉันเองก็เปิดละแล้วเธอจะเปิดมาแล้วเธอจะเปิดมาแล้วเธอจะเปิดมา
โอ้
เออนางไม่ถามเขาเลยว่าเขาอยากได้นางไหม
เขาถ่ายวิดีโอไม่ใช่เหรอครับ
แบตหมดอ่ะ หนูเสียใจมาก
โอเคเปล่า โอเคเปล่าเอ้ย
โอไหมโอไหมโอไหม
โอไหมโอไหม
เออพี่กิฟต์หายได้ยังครับ หายหายได้
เหนื่อยแล้วนะนะ
อ่าอ่าโอเคอ่าอ่าไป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 เอาไปให้เขาหน่อยเลย
มันแน่นออก
โอ้
ก็ยกออกให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจจะลอกมันแน่นออก ก็ยกออกเรื่องอย่างนี้บางอย่างนี้ก็ยิ่งกระชอกมันแน่นออกก็ยกออกให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอกมันแน่นออกก็ยกออกเรื่องอย่างนี้บางอย่างนี้ก็ยิ่งกระชอกก็ยิ่งกระชอกก็ยิ่งกระชอก
โอ้
เอาเหอะนานๆที
พอแล้วไหม
ขอบคุณพี่กิฟต์ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
ขอบคุณพี่กิฟต์นะคะ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
พี่กิฟต์ไปเอายาพ่นที่รถไหมพี่
คะ นี่หนูปวดตรงแบตหมดนี่แหละ
โอ้เป็น
กดกดแบตหมด
เป็นเป็นสีสันของร้านมากพี่
สีสัน
จริงๆพี่น่าจะมาบ่อยๆเนาะ
จริงๆนะพี่กิฟต์คนธรรมดาโลกไม่จำนะจริงๆนะเออต้องคนไม่ธรรมดาจริงๆพี่เขาเป็นคนไม่ธรรมดาเออ
เออ พูดอย่างนี้มึงไปว่าพี่เขาบ้านะเฮ้ย โอ้
แกตบกับฉันไหม
นั่นไง ไม่น่าพูดเลย
นั่นไงแก้วแตกเลยเห็นไหม
พี่เต้นแรงมันกระเทือนแก้วแตก
มันไม่มันไม่พอใจไงมันไม่พอใจ
เออ
มัน
แก้วแตก ที่จริงเมื่อกี้จะหยิบขว้างใส่ฉันนะ
เออ
โอ้ย
แต่มันหลุดมือไง
ประมาณนั้นเขาเห็นว่าพี่สวยไงเขาเลยไม่กล้าเคลี้ยง
เออเห็นใจละลายมือหมดแรงอะไรอย่างงี้เห็นก้าวมือหมดแรง
เอ อประมาณนั้น
ง่อยเลย
เห็นแล้วแบบขอทิ้ง
โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่กิฟต์
มากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณพี่เก็บด้วยแล้วกันนะฮะ
เออต้องขอประทานอภัยอย่าโทษจากลูกค้า
ะ เหนื่อยอ่ะ
ทุกท่านนะคะเออเมื่อสักครู่นี้มีคังคกขึ้นมา
แรงอ่ะ
เขาพูดเองอ่ะเขาเปิดทางให้เราอ่ะเออดีนะพี่วิวไม่อยู่เมื่อกี้
เอาเหรอ
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
ฝากโหวตกันด้วยแล้วกันนะคะพิมพ์หนึ่งส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่ เจ็ด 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 หก หก หกนะคะ
หรือถ้าใครจำไม่ได้ก็ดูตามเบอร์ที่วิ่งข้างล่างนี้แล้วกันนะครับ นะฮะ
สามารถโอนเงินมาได้ที่หนึ่งเก้าศูนย์
โอ้ย
ไม่ใช่เอาฝากโหวตกันด้วยแล้วกันนะคะเป็นตัวแทนจังหวัดกาญจะได้มีศูนย์ลอกตาให้คนที่ตาไม่ดีเขาได้รักษากันเป็นบุญนะคะ
ครับ นะฮะถือว่าเป็นการทำบุญไปด้วยนะครับ
อ่า ใช่แล้วพอได้ร้านมาอุ้มก็จะไปทำดัง
เต้นกันมันกระจายเลยทีเดียวนะต้องขอบคุณทางร้านมากๆเลยนะครับที่ทำให้รายการของเราสามารถเข้าไปถ่ายทำในนั้นได้ขอบพระคุณครับ เขาเต้นท่านี้กันไหมอะในนั้นอะ
พิกกี้เต้น
ต้องใช่แน่ถึงแม้ถึงแม้เราจะไม่เคยเห็นมาก่อนแต่เรามั่นใจมันต้องเต้นท่านี้อย่างแน่นอน
ตัดมือตั้ง ท่านี้แน่นอน
มันมีไม่กี่ท่าหรอกครับ
มีอีกท่าหนึงคือ นี่คือท่ากิ้วๆเลย ท่าปกติ
ประมาณนี้ประมาณนี้
อ้าวโอเค เหนื่อย รักใครชอบใครครับอย่าลืมโหวตถ้าไม่โหวตเขาก็ไม่ได้แชมป์ถูกไหมฮะ
เออ ถ้าเราอยากจะเชียร์กาญจนบุรีเราต้องกดอะไรครับ
กดหนึ่งสิครับ
และถ้าเราอยากจะเชียร์นนทบุรีล่ะครับ
กดสองครับผม
แล้วเราจะส่งไปที่ไหนล่ะครับ
สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกหกหกครับ
เอาชัดๆดิ
สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกหกหกครับ
หรือจำง่ายๆคือ
สี่สองเจ็ดสองหก
เอาชัดๆดิ
สี่ตองเจ็ดตองหก
ถูกต้องแล้วนะครับรักใครชอบใครอย่างที่บอกนะฮะโหวตกันด้วยเชียร์กันด้วยเพื่อให้ทีมที่คุณรักได้ชิงได้เป็นแชมป์เงินล้าน
เดี๋ยวผม Yes sir
ตอนนี้หมดเวลาของรายการแล้วครับฝากรายการนิดนึงนะฮะสี่โมงครึ่งทุกๆวันเจอกับเราได้ในรายการกิ๊กดู๋ทูเดย์ครับ
Yeah แฟนเพจด้วย
แฟนเพจด้วยนะฮะ
กิ๊กดูทูเดย์กิ๊กดูภาษาไทย Today ภาษาอังกฤษพิมพ์มาใน Facebook ไปดูคอมมงคอมเมนต์คุยพูดคุยกับเราได้เลยนะฮะสนุกสนานมากวันนี้เวลาหมดเวลาหมดแล้ว
ใช่ เผลอๆได้ไปเที่ยวด้วยกันด้วย ใช่
ขอความสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสด
สวัสดีครับ
ี เหนื่อย